เฮ้ย ชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่ทิวซีบ้า MS นะครับ
ผมชื่อนายครับผม
วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมซีบ้าของเรานะครับ
ครับผม
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ไปเลยวัยรุ่น
ไปกัน
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบิวครับ
อ๋อพี่เรียนอยู่คณะอะไรครับเนี่ย
คณะบริหารครับ
แล้วพี่เรียนอยู่สาขาอะไรครับ
สาขาการจัดการครับ
สวัสดีครับ พี่สองคนชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อจ๋าค่ะ
ชื่อพลอยค่ะ
พี่เรียนอยู่อะไรกันบ้างครับผม
เรียนคณะบริหารสาขาการจัดการค่ะ
ครับ พี่ชื่ออะไรครับผม
แล้วชื่อเจมส์ครับ
อ๋ออยู่คณะอะไรครับ
อยู่ซีบ้าครับ
อยู่สาขาอะไรครับผม
การจัดการครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อปอค่ะ
อยู่คณะอะไรครับ
คณะซีบ้าค่ะ
สาขาอะไรครับผม
การจัดการค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อป๊อปค่ะ
อยู่คณะอะไรครับ
ซีบ้าค่ะ
สาขาอะไรครับผม
การจัดการค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อหยกค่ะ
อยู่คณะอะไรครับ
ซีบ้าค่ะ
สาขาอะไรครับผม
การจัดการค่ะ
รู้ไหมครับว่าทำไมทุกคนถึงเลือกเรียนสาขา MS
ไปกันเลยเพื่อน ไปถามอาจารย์กัน อาจารย์พอดีจะถามว่าการสิ่งที่ MS เน้นให้เรียนอ่ะมันมีอะไรบ้างครับ ในการบริหารการจัดการองค์กรยุคใหม่ใน Thailand 4.0 นะครับ
ค่ะก็สำหรับภาคการจัดการหลักสูตรการจัดการของ MS ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะของเราก็จะเน้นในเรื่องของการให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการทั้งหมดซึ่งจริงๆในเรื่องของการจัดการเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพราะไม่ว่าเราจะพูดเกี่ยวกับอะไรมันก็จะขึ้นด้วยการจัดการทั้งหมด
ครับ
นะคะรวมถึงแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการยุคใหม่ซึ่งคุณสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันแล้วก็ในเรื่องของการทำงานรวมถึงถ้าใครที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการนะคะโดยเฉพาะในยุค Thailand 4.0 เนี่ยของเราจะเน้นทั้งในเรื่องของตัวแนวคิดทฤษฎีต่างๆรวมถึงที่จะเน้นมากๆเลยก็คือเรื่องของการเอาไปประยุกต์ใช้ได้จริงสามารถที่จะเอาไปทำธุรกิจได้จริงๆในยุค Thailand 4.0 นี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่
เป็นยังไงบ้างครับ จากการที่ผมพาไปชมสาขา MS ของเรามา จะมีการเรียนการสอนที่เน้นๆหลักๆ ก็คือ
การบริหารจัดการองค์กรยุคใหม่ครับผม และการเป็นผู้ประกอบการในยุค Thailand 4.0 ครับนะครับ จบไปก็สามารถไปบริหารทรัพยากรมนุษย์ได้ มีการจัดการองค์กรภายใน แล้วก็สามารถมีธุรกิจของตัวเอง เป็นนายตัวเอง ไม่ต้องเป็นลูกจ้างคนอื่นนะครับผม
ไว้น้องๆคนไหนที่สนใจเข้ามาเรียนนะครับ ไว้เจอกันนะครับผม
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่ออะไรครับผมสองคนนี้
ชื่อจ๋าค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อหยกค่ะ
อยู่คณะอะไรครับ
อยู่การจัดการค่ะ
สาขาอะไรครับ
รู้ไหมครับว่าทำไมทุกคน
เอาใหม่